สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ช่างหน่องก็มาเตรียมนิ้วบายศรีครับห่อนิ้วบายศรี ไว้ทำบายศรีส่งลูกค้านะครับ รอบนี้มาในโทนนิ้วสีเหลืองชมพูลูกค้าสั่งมา สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน อืมอ้าวแบตเตอรี่จะหมด ขอกำลังใจนะครับ คนละหนึ่งหัวใจนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างหน่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากทำบายศรีนะครับ อยากเรียนรู้การทำบายศรีก็สามารถติดตามดูคลิปของผมได้นะครับ คลิปของช่างหน่องได้นะครับ ที่ลงไว้นะครับ หรือจะคอยดูคลิปใหม่ๆก็ได้ ใครที่เป็นมือใหม่อยากลองหัดทำนะครับ ตอนนี้ยังไม่สายนะครับ ก็คือลองได้เลยนะครับ ช่วงนี้โควิดเราบางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะไม่ได้ทำงานประจำนะครับ ก็มีเวลาว่างก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ ทำตามได้ ถึงเราจะไม่มีงานนะครับ เราก็ทำไว้ไหว้พระไว้ขึ้นหิ้งพระนะครับ ทุกวันพระเดี๋ยวเราก็เก่งเองนะครับ เสียงเหมือนคนทะเลาะกันเลย อันนี้ก็เตรียมนิ้วบายศรีครับ ไว้ทำบายศรีสู่ขวัญ คู่หนึ่ง บายศรีหนึ่งชั้น จำนวนหนึ่งคู่ถ้วน ในเดือนนี้ วันนี้ผมก็จะเตรียมนิ้วบายศรีไว้ก่อน พรุ่งนี้ก็จะมาเริ่มทำช่อบายศรี ทักทายได้นะครับ หรือไม่ใครที่ อยากถามสอบถามก็สอบถามได้ครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เวลาห่อนิ้วบายศรีแล้วติดปัญหาตรงที่นิ้วนะครับ ไม่เสมอกันห่อนิ้วแล้วนิ้วไม่เสมอกัน ความยาวไม่เสมอกันนะครับ เวลาที่ห่อนิ้วครับ เนี่ยให้ใช้นิ้ว ข้อนิ้วแบบนี้ครับ วางทาบ แล้วก็ วัดจากดอกพุดลงมานะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มันก็จะทำให้นิ้วบายศรีของเราเท่ากันนะครับ ความความห่างจากตัวผ้านุ่งชั้นแรกกับ ดอกพุดมันจะมันจะเท่ากันทุกอันนะครับ ก็คือใช้วิธีนี้นะครับ วัดแล้วก็วาง ก็ห่อ นี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ อ่ะใกล้เสร็จละ เวลาที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แนะนำว่าให้เอาลง แช่ในน้ำเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เข้าช่อในวันนี้นะครับ หรือไม่ได้เข้าช่อเดี๋ยวนี้นะครับก็ลงแช่ไว้เลย นิ้วบายศรีของเราจะได้ไม่ เหี่ยวนะครับไม่ได้เหี่ยว ผู้ชมที่เข้ามาชมกำลังชมอยู่ก็สามารถกดแชร์ให้กับผมได้นะครับ เป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือการกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้นะครับ จะเป็นการขอบคุณมาก สำคัญเลยนะครับในการทำบายศรีก็คือใบตองของเราเนี่ยจะต้องสดอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้ายิ่งเราจะต้องทำเก็บไว้นานหลายวันนะครับ เราจะต้องพรมน้ำนิ้วบายศรี ที่เป็นใบตองสดนะครับ หรือพรมน้ำใบตองทุกกระบวนการที่เราทำนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วเราจะสามารถเก็บชิ้นงานไว้ได้เป็นสิบวันครับ ไม่มี ไม่ ไม่มีเหลืองนะครับ ก็คือ ตอนที่เราทำเราถนอมให้ใบตองเนี่ยสดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ เก็บให้ถูกวิธีนะครับ ชิ้นงานของเราก็จะอยู่ได้นาน ทำงานใหญ่ๆเราสามารถเตรียมงานไว้ได้เป็นสิบวัน โดยที่ ใบตองเวลาที่เราประกอบงานเนี่ยงานชิ้นงานของเราก็ยังดูดีอยู่นะครับ ไม่มีดำ ไม่มีเหลือง แต่ถ้าเราเก็บไม่ถูกวิธีนะครับ มันก็จะเหลือง เสร็จคลิปนี้แล้วคลิปต่อไปเราก็มาต่อกันในการทำอะไรอย่างอื่นนะครับ ทำ ยอดทำ ช่อใบสีก็ อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ ริบบิ้นที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นริบบิ้นเบอร์เก้า เวลาเราตัดริบบิ้นเราก็กะเอาประมาณสามนิ้วนะครับ คือให้เราจับได้ ง่ายๆไม่ลำบากมือนะครับ เวลาเวลาเราห่อเราทำเนี่ย ถ้าเราตัดสั้นเกินไปนะครับ มันก็ห่อยาก แต่ถ้าเราตัดยาวเกินไปมันก็เปลือง อันนี้กองนี้ก็กองสุดท้ายแล้วครับเนี่ยจะหมดละ เวลาเราแม็กนะครับ ก็แม็กให้มันอยู่ จะหนีบหนึ่งทีหรือสองทีก็ได้นะครับ แต่ถ้าหนึ่งทีมีโอกาสที่มันจะดีดนะครับ สองทีจะพอดี เห็นหลายคนถามเข้ามานะครับว่าถามในเม้นถามเข้ามาว่าใช้แม็กเบอร์อะไรนะครับ ผมใช้ แม็กเบอร์นี้นะครับ เนี่ยเบอร์นี้ ครับ แม็กเบอร์สิบนะครับ เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ผมชอบยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือมัน มัน มันไม่แพงมากนะครับ แล้วมันก็ไม่แข็งนะครับ ใช้ดี ตัว ลวดยิงก็คมนะครับ ตัว ตัวลูกแม็กมันคมครับ ยี่ห้อนี้ หรือจะเป็นยี่ห้อแม็กก็ได้นะครับ อันนั้นก็ใช้ดีเหมือนกัน แล้วก็เครื่องยิงนะครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้มัน มันเปื้อนยางกล้วยนะครับ เพราะว่ามีพี่ๆหลายคนถามมาว่าใช้แม็กยี่ห้ออะไรนะครับ เพื่อนๆหลายคนถามมาว่าใช้แม็กยี่ห้ออะไร เป็นยี่ห้อนี้นะครับ อ่า เอ่อ ยี่ห้อนี้ ครับ ยี่ห้อแม็ก ที่เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ เบอร์สิบนะครับ มันจะใช้ง่าย หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนครับ พวกร้าน ศึกษาภัณฑ์ ร้านวิทยาภัณฑ์พวกนี้จะมีขาย งานเปียกๆแบบนี้พยายามอย่าให้แม็กมันเปียกน้ำนะครับ เพราะว่าแม็กมันจะเสียเร็วนะครับ อายุการใช้งานมันจะสั้นถ้าแม็กเราเปียกน้ำนะครับ เราใช้แบบให้โดนน้ำแล้วก็เวลาเก็บก็คือเราไม่ทำความสะอาด ให้แห้งไม่ใช่ให้แห้งมันจะทำให้ มีสนิมขึ้นนะครับ แต่ถ้าเปื้อนเปื้อนยางกล้วยแบบนี้นะครับ มันเช็ดยากนะครับ อันนี้คือยางกล้วยนะครับ ไม่ได้ขึ้นสนิมนะครับ มันต้องขัดนะครับ แต่อย่าให้ตัวข้างในตรงนี้ครับ มันมันขึ้นสนิม ว่าถ้ามันโดนน้ำมากๆเนี่ยมันขึ้นสนิมแล้วมันก็จะพังเร็ว เติมนอนอยู่ในบ้านมั้ง สองอันสุดท้ายแล้วครับ ก็เสร็จแล้วครับ สำหรับนิ้วบายศรีนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ ชมไลฟ์สดของผมจนเสร็จนะครับ ก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ หรือใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็เวลารับชมนะครับ ก็ สนับสนุนผมโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เอาไว้เจอคลิปต่อไปครับในการทำช่อบายศรีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเก็บใส่ลังแบบนี้ ถ้ามีน้ำแข็งก็อัดน้ำแข็ง ถ้าไม่มีก็ใส่ตู้เย็นครับ เดี๋ยว ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ